ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองบุญมากนะคะ ก็ออกตระเวนเก็บอัลมอนด์เมืองไทยนะคะ เอามาคั่วขายสร้างรายได้ในหน้าหนาวค่ะ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ นายชะอ้อนรักกลางวัย 58 ปีค่ะ ซึ่งก็เป็นชาวบ้านเสริมสุข หมู่ที่ 8 ตำบลหนองตะไก้ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ออกตระเวนหาเก็บลูกกระบกนะคะ หรือว่าเรียกกันว่าอัลมอนด์เมืองไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นพืชที่หายาก อยู่ตามหัวไร่ปลายนาค่ะ เพื่อนำมาคั่วจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว ถึงแม้ว่าจะทำเงินได้ไม่มากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายคลายหนาวสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย แล้วก็ยังเป็นการปลูกฝังวิถีชีวิตชุมชนที่กำลังเลือนหาย ให้กลับมาสู่สังคมไทยปัจจุบันได้ด้วยนะคะ โดยกระบอกค่ะที่ได้ชื่อว่าเป็นอัลมอนด์ของเมืองไทย ก็เนื่องมาจากว่าเมล็ดที่นำมารับประทานเนี่ยจะมีความกรอบหอมมันค่ะ คล้ายกับเมล็ดอัลมอนด์นั่นเอง โดยนายชะอ้อนรักกลางนะคะ บอกว่ากระบอกหรือที่เรียกกันว่าอัลมอนด์เมืองไทยก็ถือว่าเป็นไม้ป่าที่หาได้ยากแล้ว ในปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงมีให้พบเห็นได้ตามป่าใหญ่ แต่บางส่วนก็ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ตามหัวไร่ปลายนา ในช่วงหน้าหนาวของทุกปีลูกกระบอก จะเริ่มแห้งแล้วก็ร่วงหล่นค่ะ ซึ่งช่วงที่สามารถนำมารับประทานได้ก็ เริ่มต้นก็จะเห็นลูกกระบอกร่วงหล่นตามพื้นไม่มีใครสนใจนะคะ ก็เลยได้เก็บมาคั่วนะคะ เอาไว้กิน กับพ่อและแม่นะคะ ได้เคยทำมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วค่ะ โดยก็ต้องเลือกเอาลูกกระบอกที่แห้งแล้วเท่านั้นมาเผาไฟให้เนื้อที่อยู่รอบนอกเนี่ยออกให้หมด จากนั้นก็จะเหลือเมล็ดค่ะ ซึ่งก็จะมีเปลือกแข็งหุ้มเนื้อเมล็ดเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง จากนั้นก็จะใช้ค้อนกระเทาะเอาเนื้อเมล็ดที่อยู่ด้านในค่ะออกมาคั่วให้หอมประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะได้เมล็ดกระบอกที่มีรสชาติหอมมันไว้รับประทานเป็นของขบเคี้ยวหรือว่านำไปทานคู่เคียงนะคะ กับอาหารได้หลากหลายชนิดทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะส้มตำที่จับคู่กันได้เป็นอย่างดีก็มีเคล็ดลับนะคะสำคัญของการคั่วกระบอกให้หอมก็จะต้องใช้ไม้ฟืนที่มีความหอมอย่างไม้ยูคาลิปตัสนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความหอมให้กับกระบอกมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ โดยทางนายชะอ้อนนะคะบอกว่าการนำกระบอกมารับประทานนั้นวิธีค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยเริ่มจะหลงจะลืม แล้วก็ไม่มีใครเสียเวลามาทำกินกันแล้ว แต่เมื่อตัวเองค่ะ หามาคั่วแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านได้ลอง ก็มีคนสนใจติดต่อขอสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้ค่ะหากระบอกมาคั่วส่งขายแทบไม่ทัน ก็ต้องสั่งซื้อจากพื้นที่อื่นเข้ามาคั่วขาย ซึ่งก็จะคั่วใส่ถุงขายถุงละ 20 บาทเท่านั้น 1ถุงค่ะจะได้ประมาณ 1 ขีด โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่ที่ทราบข่าวผ่านทาง Facebook ของตนเอง สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ส่วนหนึ่ง แม้ว่าจะไม่มากนัก แต่ก็ถือว่าพอได้ค่าแรง แล้วก็ค่าขนมให้ลูกให้หลานนะคะ อีกทั้งก็เป็นการใช้เวลาว่างสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงหน้าหนาวการออกไปหาเก็บกระบอกมะคั่ว ก็ถือว่าเป็นการอบอุ่นร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงได้อีกทางหนึ่ง อีกทั้งก็เป็นการสืบสานวิถีชุมชนของชุมชนชนบทนะคะ ให้กับลูกหลานได้เรียนรู้สืบสานกันก่อนที่จะเลือนหายไปในอนาคต ซึ่งนอกจากความอร่อยเคี้ยวมันแล้วก็เชื่อว่าเมล็ดกระบกเนี่ยก็ยังจะมีสรรพคุณที่หลากหลายมากมายนะคะ ทั้งบำรุงผิวบำรุงอวัยวะภายใน สมองหัวใจป้องกันมะเร็งเต้านม เป็นยาถ่ายพยาธิเพิ่มกำลังทางเพศเป็นต้นนะคะสำหรับกระบอกนั้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงได้ถึง 35 เมตรทีเดียวค่ะ เปลือกสีเทาอมน้ำตาล เรียบหรือแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆ ใบแก่ผิวเรียบนะคะ ด้านบนเขียวเข้มเป็นมันค่ะ ด้านล่างก็มักจะมีสีเป็นนวลสีเขียวเทานะคะ ออกดอกให้ผล เมื่อผลสุกสีเหลืองค่ะ มีเนื้อสีส้มเมล็ดแข็ง รูปไข่หรือว่ารูปรีแกมรูปไข่นะคะ ค่อนข้างแบนค่ะ เนื้อในเมล็ดสีขาวแล้วก็มีน้ำมัน พบตามป่าเต็งรัง ป่าชายหาด ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง ตลอดจนป่าดิบชื้นนะคะ ออกดอกระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม ออกผลระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคม เนื้อด้านในเมล็ดนำมาคั่วสุกจะมีรสมันค่ะ รับประทานได้น้ำมันจากเมล็ด ใช้ทำอาหารสบู่เทียนไขได้ด้วยนะคะ ผลสุกก็เป็นอาหารของสัตว์ป่าได้เหมือนกันค่ะ